สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่องโด Channel นะครับ คลิปนี้ผมจะพาดาร์คไดออนไปเล่นด่านมาเบิลแห่งความสุขนะครับ เซตที่ผมจะเล่นก็มีนะครับ หมวกฟาโล ออฟออกเกาะ 80 เปอร์นะครับ ที่ที่ 2 ก็ monster สีแดงหรือแปนเลดมอนนะครับ เวอร์ชันเจนเทิร์นนะ จีที่ 3 ก็ลูกบอลทองในตำนานนะครับ มีออฟผ่านจุดเริ่มต้นจะได้รับเงินเดือน 80 เปอร์นะ ส่วน G ที่ 4 ก็เป็นรองเท้าป้องกัน ปะเราลองเอาไปเล่นกัน ดูที่ว่า มันจะทำไอเนี่ยมาโบถึง 300M หรือเปล่า มา
สร้างแลนด์มาร์คเย่
เจอกับ
ได้เล่นเป็นคนแรกใกล้จะหมดแล้วนะ
เลไลนะครับเลไลเวลาจะหมดบ้าเลยล่ะ เพิ่งจะเริ่มเล่นเองอ่ะ
2
วิ่งและเลมอนเราปั๊บ อันดับแรกนะครับด่านนี้เนี่ย
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ต้องรีบนะครับ ต้องรีบทำให้เกิด victory นะครับถ้าเกิด victory ครั้งแรกนะครับ ไม่ว่าเขาหรือเรานะครับ ใครทำให้เกิด victory ก่อน มันก็จะสลับเงินทันทีนะครับ สลับแค่ครั้งเดียวนะครับ ทั้งเกมเนี่ยสลับแค่ครั้งเดียว โอเคเดี๋ยวกดเอ้ยกดคู่กันกดคู่กัน เฮ้ยทำไม ไม่ดอยสีวะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ต้องไปสร้างครับตรงนั้นตรงเมล็ดพันธุ์นี่เราไม่ต้องไปสร้าง โอ้ยน้องไม่เอาอะไรเลยนะ
4 เลือกเมืองได้เลย ตาฉันแล้ว
น้องเรานี่แหละถอยไม่เอาอะไรเลย เลดมอนวิ่งดีอยู่สุ่มสร้างเมล็ดพันธุ์ไปแล้ว warp ลูก warp อีกโอ้โหไม่ warp ไม่
สร้างแลนด์มาร์ค
warp 3ลูก3โอเค
3
อันดับแรกเราต้องสร้างให้เต็ม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
พื้นที่ก่อนนะครับ พื้นที่ก่อน
6
โอ้โห
เลือกเมืองได้เลย
หรือว่ามันเป็นเพราะเราอัพข้าวมันเลยทอยไม่ค่อยดีนะครับ มันรู้สึกว่ามันทอยไม่ค่อยดีอ่ะ
6ตาฉันแล้ว
เต็มแล้วตอนนี้ เอ้า นั่นไงทอยลงภาษี
1
มีเวลา
โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย
1 นาทีครึ่งนะครับดูที่ว่า มันจะถึง 300M ไหมเนี่ย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไปลูกไป ตอนลูกเต๋า2ลูกแล้ว
double
เร่งเครื่องหน่อยลูกเร่งเครื่องหน่อย
2โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย
ถ้าบอลทองออกรัวๆมันมีโอกาสนะมันมีโอกาสถึงนะครับ
2 โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย ตาฉันแล้ว
ไปลูกไป เบิ้ลอีก
double 6
ออกเกาะไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ออกเกาะนะครับ ออกเกาะ
6 โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย
80 กว่า M แล้วนะ 90 M แล้ว อุ้ย
โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้ายตาฉันแล้ว
โอเค โอ้โหลงแต่เกาะเลย
ตาฉันแล้ว 9ตาฉันแล้วต้องการได้เลย
เอาละเอาละ
โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย
ร้อยเท่าไหร่เนี่ย
แล้ว
140 M แล้ว
โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้ายตาฉันแล้ว
ลงเกาะอีกแล้วอะไรเนี่ยโอ้น้องเอ้ย
11โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย ตาฉันแล้ว
เฮ้ย180กว่า M แล้วนะ
โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย
200 M ไหมเนี่ย 200 M แล้วเสียดายนะครับไม่ถึง 300 M นะ
2ตาฉันแล้ว
200เท่าไหร่เนี่ย 217 M นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ถือว่า <laughs> ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ อยากจะได้สัก 250M บวกอ่ะ ไปตาที่2
สร้างแลนด์มาร์คเย่
เจอกับลีออนเหมือนกันนะครับมาแม่
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
เวลาใกล้จะหมดอะไรล่ะเพิ่งจะเริ่มเล่นเอง ไปลูกวิ่ง เลมอนวิ่งนะครับแล้วก็สุ่มสร้างเมล็ดพันธุ์ด้วยนะ มี warp นะครับมี warp
1
ด่านนี้มันดีนะ เราไปเล่นเนี่ยไม่ต้องเจอพวกนาดงนาเดียไม่ต้องเจอตัวโหดนะครับ
มาร์ค 5ตาฉันแล้ว
กด warp เถอะลูก warp อันดับแรกเนี่ยต้องทำให้เกิด victory ก่อนนะครับทำให้เกิด victory ปั๊บก็จะสลับเงินจากนั้นก็ไม่สลับอีกแล้วไปที่ว่างนะไปที่ว่าง แล้วก็รีบวางเมืองให้เต็มแผนที่นะครับ
6โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค 5ตาฉันแล้ว
ไปพื้นที่ว่างไปพื้นที่ว่างปั๊บ กดคู่กัน เต็มละเต็มละต่อไปก็รีบเร่งปั๊มเงินละทีนี้
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอเคสวยงามสวยงาม
ตาฉันแล้ว
เอาบอลทองไม่ออกนะครับบอลทองไม่ออก
1โปรดเลือก
บอลทองออกแล้วปั๊บ
ตาฉันแล้ว
กดคู่เลย2อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ 60M แล้วเรา
ตาฉันแล้ว
มาแล้วลูกเต๋า2ลูกมาแล้ว
double โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้ายตาฉันแล้ว
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ 90M แล้วเอ้าไปต่อยลงคุกทำไมลูกเอ้ย
ตาฉันแล้ว
กดคีย์ก่อน เดี๋ยวมันวืด โอเค
11 โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย
สวยงามสวยงามบอลทองออกนะครับบอลทองออก
Double
120M แล้วอีก1 นาทีนะครับ
ตาฉันแล้ว
มีโอกาสจะทำได้ไหมเนี่ย 300M เนี่ย
12ตาฉันแล้วที่ต้องการได้เลย
วับ
ตาฉันแล้ว
บอลทองไม่ออกนะครับบอลทองไม่ออก
Double 2ตาฉันแล้ว
โอ้โห
โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้ายโปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้ายตาฉันแล้ว
รองเท้ายกเว้นกับเมืองบอลทองออกนะครับปั๊บ 160M ละ 170M ละ
4ตาฉันแล้ว9
น่าจะดีขึ้นกว่ารอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วได้ 217M ใช่ไหม
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว
Double
เฮ้ย
2ตาฉันแล้ว
เอ้ยอะไรของมันวะเนี่ย
5โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย
ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นมาหน่อยนึง
2โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย
โอ้โหเสียดายนะครับเสียดาย
Double 4 ตาฉันแล้ว
ได้ 255M นะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ถือว่าดีขึ้นมาอยู่นะ ดีขึ้นเรื่อยๆน้องดีขึ้นเรื่อยๆ ไป สายที่3ใช่ไหม หวังว่ารอบนี้จะถึง 300M นะ มาแล้วมาแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
เล่นคนที่ 3 เจอกับพี่บี้นะครับพี่บี้ยองลันนะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกเวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
วาร์ปนะครับวาร์ปอ้าว <laughs> เดี๋ยว อยู่ไหนวะเนี่ยเราวาร์ปตรงเนี้ยเอ้ย วาร์ปสิลูกโถเอ้ย เสียเวลาไปหลายวิเลยอะ
6
เฮ้ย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 ถอยไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ได้เลย ตาฉันแล้ว
วาร์ปนะครับวาร์ป ตาม step เลยครับอันดับแรกทำให้เกิด victory ก่อน
5
เพื่อจะสลับเงินนะครับ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห
6
<laughs> ไม่วิ่งเลยเป็นเลดมอนเรา
ตาฉันแล้ว
โอ้ยเจริญพรนะลูกเอ้ย
4
เลดมอนไม่วิ่งเลย วิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ยน้ำตาจะไหล
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
คือด่านนี้มันต้องกดเร็วๆนะครับกดเร็วๆ
1
ผมเล่นในคอมไงใช้เมาส์คลิกบางทีมันก็อาจจะแป๊กๆไงไม่รู้นะออกไปสิโอ้
ตาฉันแล้ว
อ่านไปเรื่อยนะผมเนี่ย เอา
6 โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย ตาฉันแล้ว
อ้าวโอ้ย กะว่าจะถอย4แล้วแต่ว่าเมล็ดพันธุ์มันโผล่แล้วไม่ต้องสร้างนะครับไม่ต้องสร้างปั๊บประหยัดเงินโอเคครบแล้วครบแล้วไป
4 ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ครบทุกเมืองแล้ว ต่อไปก็เตรียมตกเมืองนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพื่อจะปั๊มเงินละ หมอนทองไหม
โปรดเลือกพื้นสร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
หมอนทองออกหมอนทองออก ลูกเต๋ามาแล้ว2ลูกมา มีเวลานะครับ1 นาทีกว่าตอนนี้มีเงินอยู่
โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้ายตาฉันแล้ว
มี marble อยู่นะครับมี marble อยู่ 78M โอ้โหไม่ตรงเมืองแพงอะลูกเอ้ย
4 โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย
เมือง2อ่ะลงเมืองแพงไว้
2
จะได้เงินคืนเยอะๆโอ้โห
ตาฉันแล้ว Double 4โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้ายจากโวครับ สร้างแลนด์มาร์ค 3
129M ละ
โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้าย
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
Double
150M แล้วนะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหโอ้โห
Double 4
160M
โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้ายตาฉันแล้ว
ปั๊บกลับเมืองปั๊บ เอ้ยถอยวืด
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double
เหลือ16 วินะครับ
2 โปรดเลือกพื้นที่ที่จะเคลื่อนย้ายตาฉันแล้ว
โอ้ยถอยอะไรวะเนี่ยถอยแป๊กถอยแป๊ก
9 ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ทันไหมเนี่ย
9
เอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ไม่ทันนะครับ ได้ 217M ก็ โอเคอยู่นะ ได้ 200M บวกนะครับ 200M บวกนี่ก็ ถือว่าโอเคนะครับเสียดายเนาะเราทำไม่ถึง 300M อ่ะผมเคยไปเจอเลนน่ามันทำได้ 320M โอ้โหถือว่าทำได้เยอะมากเลยเดี๋ยวครั้งหน้านะครับผมจะไปลองเล่นเลนน่ามั่งยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมก็หวังว่า <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจะลองเอามาเล่นดูนะสำหรับ Dark Dion กับด่าน Marble แห่งความสุขนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย